น้องโอลิฟได้หยังกินแลง บ่ถามพี่วงมน พี่วงมนอยู่ พี่วงมนอยู่ไทยหรืออยู่ไส ถามก่อน เพราะว่าถ้าอยู่ไทยตอนนี้ก็มันสิเที่ยงคืนเนาะก็สิถามว่ากินข้าวยังแบบสิว่าล่ะ เสียงเพราะเหมือนสิริพรสุดยอด อืม โอ๊ยจำได้แล้ว เคยเข้าไปอยู่ โอ๊ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่วงมน ตามหนูทุกช่องเลย ขอบคุณขอบคุณ ปลาสดส้มตำนัวๆว่าซั่นว่า โอ้ปลาทอด ส้มตำนัวๆเนาะ แบกปลาร้ามาจากไทยเบ้ย ข้อยอยู่ข้อยอยู่ อั่น อูแอแซะ หึ สามสิบกิโล มีแต่ปลา มีแต่ปลาแดก อื้อ อยู่ เอ้า ตอนนั้น ตอนนี้ก็เป็นกลางวัน เป็นกลางวันพี่วงมนแม่นบ่แม่นบ่พี่วงมน อเมริกาจ้าอเมริกา อเมริกาหนูเอิ้นอูแอแซะ ป๊าดน้องโอลิฟ มันผ่านอยู่นะบ่บ่มีปัญหาแม่นบ่ กระเป๋าแตกฮึ เครื่องคือสิตก ฮ่าฮ่าฮ่าว่าซั่นว่า ตอนเที่ยงจ้าตอนนี้ พี่พี่วงมนอยู่รัฐใดอยู่รัฐใดของอเมริกาพี่วงมน โอ้ตาย อิ่มอีหลีบัดที่นี่อิ่ม เดี๋ยวขออีกจักตัวเนาะว่าอิ่มมันก็ได้ บ่มีปัญหาค่ะว่าซั่นว่า สุดยอด ป๊าดกิน อีกจักปีมันจั่งสิเบิดบัดทีนี้อันสามสิบกิโลนี่มันเยอะเดะ อันน้องโอลิฟกินผู้เดียวนี่มันเยอะเดะสามสิบกิโลน้องโอลิฟ แต่ว่าบุญบาปเนาะ พี่ ปลาร้านี่พี่สิกินพี่สิกินเฉพาะบัดยามเอาใส่ไอ้ ใส่ส้มตำแหม จอร์เจีย แอตแอตแลนตา อยู่จอร์เจียแอตแลนแอตแลนตา เขาให้น้ำหนักหลายว่าซั่น บ่สู้อิหยังว่าซั่น บ่สู้ สิอิหยังว่าซั่น มีปลาร้า ปี๊บนำว่าซั่นอ๋อ เนาะเดี๋ยวนี้มีปลาร้าปี๊บเหรอ ก็ดีแท้ แสดงว่า เราก็บ่ต้องย้านมันมันสิมาแตกรึมาเหม็นอยู่เทิงเครื่องเลยเดะคันว่าซั้นแม่นบ่อ่าน้องโอลิฟ คือเขาอัดมาแล้วเรียบร้อยแม่นบ่มีปลาร้าปี๊บ ก็ดีแท้เนาะ จักน้องโอลิฟไปล่ะน้องโอลิฟไปสองคน มันก็ไคอยู่ดอกเพราะว่าน้ำหนักมันได้เยอะ แต่บัดยามพี่ไปนะ